ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยาตาวินีและท่านฟังครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ค่ะในเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นประเด็นร้อนของเมื่อวานตอนช่วงเย็นๆที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการลงมติเห็นชอบหลักการพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าพรบ Entertainment Complex ค่ะอาจารย์เราเคยคุยกันตอนที่เขาร่างก่อนที่จะเข้าสู่ทางครม.กันไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นก็เลยทำให้คนเนี่ยตื่นตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะว่า Entertainment Complex ตรงนี้จะอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในประเทศไทยจริงๆหรือเปล่าค่ะในส่วนนี้ค่ะอาจารย์มองว่าในการที่เราจะมี Entertainment Complex สักที่หนึ่งจริงๆจังๆขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ว่าเราจะกระตุ้นได้ไหมแล้วทำเลควรจะเป็นแถวไหนคะอาจารย์คะ
คือเราคงต้องแยกกันก่อนนะ ผมถอยกลับมาก้าวก่อนนะครับ คุณยาตามินีว่าก่อนที่พูดว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับแต่ได้ประโยชน์ยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณยาตามินีไม่ต้องตอบผมนะ
ค่ะค่ะ
แต่ลองตอบในใจ ถ้าฟังไม่ต้องตอบผมครับ แต่คิดในใจก่อนว่าเห็นด้วยไหมที่จะมี อันนี้คือจุดแรก
ค่ะ
คือผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับครึ่งครึ่งอ่ะ ส่วนที่เขาสนับสนุนก็เยอะ
ค่ะ
ส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็เยอะ
ค่ะ
ถือบอกว่ามีทั้งเชียร์ทั้งชังนะครับ ผมเอากรอบแนวคิดก่อนนะครับ
ค่ะ
ผลกันดูเนี่ยจากสภากาแฟจากโลกโซเชียล
อือฮึ
คนที่จะเชียร์ก็บอกว่ามันมีการพนันอยู่ละ การพนันที่ผิดกฎหมายมีดาษดื่นเลย เราเอาจากใต้ดินเข้ามาอยู่บนดิน เดิมธุรกิจเขาทำกันอยู่แล้ว รัฐบาลไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ประชาชนไม่ได้อะไร
ค่ะ
มีแต่เสียประโยชน์ แล้วก็เก็บภาษีก็ไม่ได้
<chuckles>
นะครับ จัดการก็ไม่ได้ เอาขึ้นมาบนดินดีกว่า ส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้คือมุมของการเชียร์เนาะ
อืมค่ะ
เพราะว่า message หรือข้อความจะออกมาประมาณนี้นะฮะแต่มุมของคนที่ไม่เชียร์ก็จะบอกว่า
ค่ะ
โอ้ เราเป็นเมืองพุทธ
อือฮึ
เป็นการที่เป็นอบายมุขสังคมเสื่อมเสีย ส่งเสริมให้เยาวชนเล่นการพนัน คนไทยติดพนันงอมแงมแน่เลย
ค่ะ
อันนี้คือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการตอบยากมากว่าอะไรดีกว่าอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์สำหรับการวิจัย สมมติถ้าผมทำวิจัย
อ๋อ
ผมจะพูดถึงจุดแรกก่อน ประเทศเมืองพุทธเนี่ยมี Entertainment Complex ไหม อันนี้คืออันแรกก่อน ต้องเอาวางโจทย์แรกก่อนเราอาจจะเห็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักเนี่ยเราอาจจะเห็นไม่เยอะแต่ถ้าเราเอาประเทศใกล้เคียงเนาะ
ค่ะ อืม
เอาประเทศกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา
อือฮึ
คำตอบมี ต่อมาประเทศต่างๆในโลกใบนี้มี Entertainment Complex เยอะไหม และใน Entertainment Complex มีคาสิโนเยอะไหม ผมเอา เอ ไอ ในการถาม คือเอาเร็วๆถาม เอ ไอ เอไอ
ค่ะ
บอกว่ามีร้อยประเทศ เพราะฉะนั้นโอ้แสดงว่ามีเยอะ
ค่ะ
นะครับคำถามต่อมาก็คือดูว่าแล้วประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราไปเก็บข้อมูลสถิติเรียนรู้ถูกผิดจากเขาได้ไหมคุณยาตานีคงตอบได้เลยเดี๋ยวไม่ต้องใช้ เอ ไอ ได้อยู่ละ
<chuckles> ค่ะ
เวลาพูดถึงประเทศที่มี Entertainment Complex ผสมผสานกับคาสิโนข้างในผมไม่ทราบคุณยาตานีนึกถึงประเทศไหนเป็นพิเศษไหม
มีมาเก๊าค่ะ
โอเคทุกคนจะตอบมาเก๊าครับกับทุกคนจะตอบว่าอย่างที่ทุกคนจะจำว่าลาสเวกัสกับมาเก๊าถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าลาสเวกัสเองเดิมเนี่ยคือทะเลทราย
ใช่
ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นหลักคิดแรกอ่ะเอ๊ะจะไปพัฒนาอะไรอ่ะให้พื้นที่เหล่านั้นเจริญผมเดานะทางคนที่มีความรับผิดชอบทางนโยบายต่างๆบอกงั้นลองเอาคาสิโนเข้าไปลงไปสิ
ค่ะ อืม
สังเกตได้วันนี้ลาสเวกัสเนี่ยเต็มไปด้วยสีเขียวความอุดมสมบูรณ์แสงไฟถ้าลาสเวกัสไม่มีสิ่งเหล่านี้ลงไปลาสเวกัสคงไม่เจริญแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่มาเก๊าล่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนที่โปรตุเกสได้มาเก๊าเป็นดินแดนภายใต้สัญญาเช่าเก้าสิบเก้าปีเนี่ยทำไมโปรตุเกสพอเช่าไปแล้วเนี่ยโปรตุเกสคงคิดนะนะว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้มาเก๊าเจริญ
อืม
ก็เลยใส่เรื่องแบบนี้ลงไปผมเดานะ
ค่ะ อืม
เพราะใส่เรื่องแบบนี้ลงไปเนี่ยเพราะเราคงจะเคยเห็นในภาพยนตร์จีนเนาะเซี่ยงไฮ้ก็มีนะครับคือเวลาเราดูหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นู่นเนี่ยเซี่ยงไฮ้ก็คงจะมีการเล่นการพนันนั่นแหละในนั้นถูกไหมครับเราเห็นนะเนาะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นคาสิโนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราคงเห็นว่าเอ๊ะเหล่านี้มันคงจะอยู่คู่กับสังคมตะวันตกนะ
อื
พอตะวันตกเข้ามาก็คงจะมีเรื่องแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ที่มีเข้ามาเนี่ยมันจึงพิสูจน์ได้ว่าโอ้หลังจากมาเก๊าเมื่อก่อนคงไม่มีอะไรมั้ง
ม อืม
และมาเก๊าก็เจริญขึ้น
ค่ะ
ผมเคยจำสถิติตัวเลขได้ว่าทั้งมาเก๊าและสหรัฐอเมริกาเนี่ยสร้างรายได้ได้ประมาณปีละหนึ่งล้านล้านบาทเนาะ
ค่ะ
จากเรื่องคาสิโนนี่แหละ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ไปใช้ เอ ไอ เข้ามาบอกมาเก๊ามีคาสิโนเนี่ยนะครับหรือว่า Entertainment Complex เนี่ยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาเก๊า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่เราเก็บสถิติได้ว่าสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเท่าไหร่สร้างงานเท่าไหร่อันนี้ผมตีในเชิงบวกตีในเชิงลบมีปัญหาอาชญากรรมไหม
อืม อืม
ผมก็วิ่งไปที่ตำรวจมาเก๊ากับตำรวจของลาสเวกัสมีสถิติอาชญากรรมไหมมีปัญหาการฉุกชิงวิ่งราวเยอะไหมมีปัญหาการจี้ปล้นเยอะไหม
ค่ะ อืม
ผมมีสถิติหมดเลย
อืม
เด็กติดการพนันงอมแงมไหม
อืม
คือเรื่องแบบนี้ผมกำลังพูดถึงในฐานะนักวิจัยเนี่ยผมเก็บข้อมูลได้หมดเลย
ค่ะ
และเราสามารถประมวลได้จากประสบการณ์ร้อยประเทศที่มีอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยเขามีปัญหาไหมกัมพูชานี่มีคาสิโนอยู่กลางเมืองเลยนะครับเมืองหลวง
อา ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าเป็นประเทศสปป.ลาวเมียนมาเนี่ยหรือมาเลเซียเนี่ยอยู่ตะเข็บตามแนวชายแดนไทยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เราเก็บสถิติได้หมดหลายคนก็จะบอกว่าโอ้ในสมัยหนึ่งประเทศไทยเคยมีกว่าจะเลิกเรื่องของอากรบ่อนเบี้ยการพนันเนี่ยโอ้มันได้ตั้งนานเนี่ย
อืม ค่ะ
นะแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นนะประเทศอื่นการพนันเขาไม่มีปัญหาเพราะคนในสังคมเขาเป็นแบบนึงมีระเบียบวินัยนู่นนี่นั่นหรือจะพูดอะไรไปก็ว่าไปแต่ประเทศไทยพิเศษนะพอมีการพนันจะถูกมอมเมาก็ได้
อืม อื ม
เพราะฉะนั้นคุณยาตาวินีสังเกตนะข้อถกเถียงข้อวิพากษ์วิจารณ์มันเยอะมากอะแต่เราสามารถหาหลักการและหาข้อเท็จจริงในการพิสูจน์จากประเทศที่ทำมาแล้วเป็นสิบสิบปี
อืม ค่ะ
และเราเห็นถึงความเจริญบวกหรือภัยพิบัติทางลบได้หมด
อืม
และรู้วิธีแก้ไขรู้วิธีป้องกันป้องปรามไม่ให้เกิดผลในเชิงลบคือผมว่าสถิติมีหมดครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าผมตอบคำถามคุณยาตาวินินไปเจือๆไปนะ
อือฮึ
ว่าถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ไหมก็หลายประเทศได้กระตุ้นเศรษฐกิจมีการจ้างงานมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากเดิมบ้านเรือนที่ไม่ค่อยมีตึกสูงตอนนี้ไปดูสิครับลาสเวกัสมาเก๊าโอ้โหตึกเต็มไปหมดเลยโรงแรมเต็มไปหมดเลยถามว่าคนที่ไปเที่ยวที่ลาสเวกัสเนี่ยไปทำ
อืม อื้อฮือ ใช่ค่ะ ค่ะ
survey ก็ได้ครับหรือที่มาเก๊าอ่ะถามว่าคุณไปเล่นการพนันกี่เปอร์เซ็นต์มันมีสถิติบอกได้หมดเลย
อืม ค่ะ
คือเรื่องแบบนี้มันมีสถิติบอกได้อันนี้มุมบวก
อือฮึ
พอมุมลบเนี่ยก็จะบอกว่าลบมันก็คงจะไปดูสถิติการอาชญากรรมสถิติการฆ่าตัวตายสถิติในการที่จะจี้ชิงทรัพย์ฉกชิงวิ่งราวแบบนี้มันมีสถิติซึ่งผมว่าเก็บข้อมูลได้คุณจารามินก็บอกว่าเอ๊ะจะเกิดได้ยังไงอ่ะสภาผ่าน
อืม อืม
ก็จะคงต้องมีการลงทุนเป็นแสนแสนล้านนะเพราะ
ค่ะ
เยอะนะครับเพราะแค่ทุนจดทะเบียนก็เป็นหมื่นล้านแล้วล่ะมันก็คงจะต้องลงทุนแก้กฎหมายลูกต่างๆซึ่งก็คงใช้เวลาประมาณสามปีมั้ง
อืม
นะครับสามปีเป็นอย่างน้อยกว่าจะได้นะถามว่าพื้นที่ไหนเขาก็ตีความกันสองอย่างตามหลักการของโลกใบนี้อย่างลาสเวกัสเนี่ยเอาพื้นที่ทุรกันดารนะแล้วเดี๋ยวมันเจริญเองนะไปพัฒนานะครับอันที่สองเนี่ยหลายๆประเทศที่ทำในระยะหลังคือเอาเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะนั้นมันก็โจทย์สองโจทย์นี่แหละเพราะนั้นมันก็จะมีเมืองใหญ่ๆที่เขาตั้งเป้าไว้ห้าแห่งสิบแห่งเป็นจังหวัดต่างๆที่ไปเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ
อืม
นะครับกรุงเทพชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นหลักการที่ว่าถ้านักท่องเที่ยวไปคุณก็ไป entertainment complex มันก็จะเป็นการเสริมการท่องเที่ยวประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ สมมุติว่าเป็นในทัศนะของอาจารย์ สมมุติเขาเชิญอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษาค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่าอาจารย์จะโฟกัสที่จังหวัดไหน ทำเลไหน อันนี้อยากทราบทัศนะของอาจารย์น่ะค่ะ อาจารย์คะ
ถ้าถามผมเนี่ยจุดที่มันสำคัญมากๆเนี่ยผมจะเน้นเรื่องแรกก่อนนะ
ค่ะ
เราจะดูที่กฤษฎีกาพูดหลายประเด็น
อือฮึ
นะครับกฤษฎีกาพูดถึงทำไมไม่ใช้กฎหมายที่มีอยู่นั้นแบบนี้นะ
อือฮึค่ะ
ทำไมต้องใช้กฎหมายนี้เฉพาะควรจะเขียนนู่นนี่ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นซึ่งเราจะเห็นว่ารัฐบาลเองก็รู้ประเด็นและคงเสนอให้มีการให้กฤษฎีกาไปดูอีกที
ค่ะ
น่าจะไปดูว่าจะร่างกับกฤษฎีการ่วมกันยังไงเพราะว่าผมยึดจากคำของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าน่าจะกลับมาให้ครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ขณะที่ตอนแรกเนี่ยกระแสข่าวมาบอกว่าจะเข้าไปสภาเลย
ใช่ค่ะ
นะครับและคุณอนุทินก็บอกว่าผมบอกนายกแล้วด้วยนะครับเพราะนั้นแสดงว่ามันยังมีช่องทางหรือมีเวลาที่ครม.ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เข้าสภานี่ผมตีความมานะ
อือฮึค่ะ
ตามเนื้อข่าวแต่รัฐบาลอาจจะเสนอสภาเลยก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับ ถามว่ากฤษฎีกาพูดอะไรอีกกฤษฎีกาบอกว่าน่าจะเปิดรับฟังความเห็นของประชาชนอย่างกว้างขวางนั่นหมายความว่า สิ่งที่เขาทำตามกฎระเบียบที่รับฟังความเห็นเนี่ยมันทำไปแล้วรอบแรกที่กระทรวงการคลังทำไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
และหลายคนก็ไม่รู้ว่ามีคือถามผมผมไม่รู้
อา ค่ะ ใช่ ๆ
ว่ามีการรับฟังความเห็นเราไม่รู้อะแต่เราไปเสิร์ชหาข้อมูลปั๊บเรารู้ว่าเขาทำมาแล้วเราก็รู้ภายหลังว่าเขาทำมาแล้วและรู้สึกว่าไม่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากนักนะครับพอหลังจากมีมติครม.กระแสวิพากษ์วิจารณ์เริ่มเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าก็เป็นไปได้นะณวันนี้เราควรจะเอาข้อมูลที่ภาครัฐหรือสภาได้เคยศึกษาไว้ว่าสภาเคยศึกษาไว้นะในงานวิจัย
อืม
มันมีประโยชน์แต่ละประเทศเท่าไหร่และแต่ประเทศเขาทำยังไงเพื่อไม่เกิดปัญหา มอมเมาเยาวชนหรือการเกิดปัญหาในเชิงลบไม่พึงประสงค์เนี่ยเขาทำไงและไปเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้
อืม
ไปศึกษาเพิ่มไปศึกษาข้อมูลเหล่านี้และทำรับฟังความเห็นประชาชนทั่วประเทศดีไหม
ค่ะอืม
กว้างขวางมากขึ้นดีไหมอาจจะทุกภาคดีไหมนะครับแล้วค่อยกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าผมเนี่ยโฟกัสเนี่ยผมโฟกัสทำเนี่ย
อืม
อีกอันนึงจะสังเกตถ้าคุณยาตามินินดูข่าวมีการจั่วหัวไว้ตามหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนกันบอกว่าสภาพัฒน์บอกว่าเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจในระยะสั้น
อา ค่ะ
เพราะเป็นเงินโอนเราก็ต้องตั้งคำถามเงินโอนคืออะไรเงินโอนคือเอาเงินที่คนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งมันคือเงินโอนคือเวลาที่เราเข้าคาสิโนเนี่ยมันมีทั้งคนได้คนเสียเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของเงินโอนตามหลักของเงินโอนเนี่ยมันเป็นเงินโอนของภายในประเทศเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในมุมผมเนี่ยผมคิดว่าสภาพัฒน์คงจะชี้ประเด็นนั้น แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ล่ะเพราะเป้าหมาย
อืม
Entertainment Complex เน้นจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะไม่ใช่เงินโอนนะถ้าโดยสุทธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ต่างชาตินำเงินมาใช้และคนไทยเสียก็ให้ต่างชาติต่างชาติเอาเงินออกแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคนไทยได้ล่ะมันก็เป็นเรื่องของการเข้ามา
ค่ะ
แต่สิ่งที่รัฐบาลได้คือได้เงินภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิติบุคคลซึ่งรัฐบาลก็ตีความว่าอาจจะได้เงินภาษีแสนล้านบาท
อือฮึ
ไอ้แสนล้านบาทเนี่ยถ้าคนไทยเล่นเยอะมันจะเป็นการโอนจากเอกชนไปสู่รัฐ
อือฮึ
และรัฐเอาไปใช้มันก็เหมือนว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ไม่มากแต่ถ้าเป็นการโอนเงินจากชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่ภาครัฐเป็นในรูปแบบภาษีล่ะ
อือฮึ
นะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงเงินที่ธุรกิจเขาได้แล้วก็ไปใช้ต่อนะ
ค่ะ
นะครับไปใช้ในการทำธุรกิจต่อจ้างงานบ้างติดตั้งอุปกรณ์บ้างทำอะไรต่างๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ผมก็จะโฟกัสสิ่งที่เป็นข้อที่สังคมเห็นไม่ชัดและหาให้มันชัด
อืม
ว่าสุดท้ายมันเกิดประโยชน์สุทธิกับประเทศจริงไหม
อืม
เพราะว่ากระดุมเม็ดแรกต้องกลัดให้ชัดเพราะเรื่องแบบนี้จะกลายเป็นประเด็นเลยนะครับกลายเป็นประเด็นในอนาคตที่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์เมื่อผ่านไปสิบหรือยี่สิบปีเขาบอกว่ารุ่นเราเนี่ยคิดอะไรอันนี้ผมเปิดแบบเป็นประโยคบอกเล่านะรุ่นเราคิดอะไรอ่ะ
อืม
ทำไมถึงส่งผ่านสังคมแบบนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณยาตาวินินก็จินตนาการเลยโอ้เขาคงชมเราเนาะจะมาอ่าเป็นมุมนึงอะถ้าดีก็เขาชมเราเนาะ
<chuckles> ค่ะ
หรือเอ๊ะเขาว่าเราหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันส่งในเชิงลบลงไป
ใช่ค่ะ
เพราะกระดุมเม็ดแรกเนี่ยมันจะต้องกลัดให้รอบคอบที่สุดครับ
ค่ะ
พอรอบคอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องไปนั่งดูว่า การทำความเข้าใจให้สังคมไทยสังคมนานาชาติขณะเดียวกันก็ไปดูกฎหมายไปแก้กฎหมายให้มันเหมาะสมให้สอดคล้องเพื่อป้องกันปัญหาผลกระทบในเชิงลบ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปโรดโชว์เปิดให้คนมาลงทุน
อืม
นะหลังจากนั้นก็กำกับดูแลให้การก่อสร้างให้กฎหมายรอบคอบรัดกุมเวลาเปิดมาจะไม่มีปัญหา
ค่ะ
และกระบวนการสุดท้ายคือต้องฝากฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายตำรวจ
อืม
ให้คอยดูแลเรื่องราวต่างๆป้องกันอาชญากรรมป้องกันปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแบบเนี้ย
ค่ะ
เพื่อให้เราสามารถบริหารใน Entertainment Complex ได้อย่างสวยงามเหมาะสมกับประเทศประมาณนี้แหละครับ
อื ม โอ้ อาจารย์พูดเห็นภาพอีกหลายด้านเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในส่วนตัวก็ cheer up อย่างเดียว แล้วคือพอมองประเทศที่เจริญแล้ว เราก็ชอบ ใช่ไหมคะ แต่พออาจารย์พูดก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเราต้องละเอียดกว่านี้ ใช้คำว่าต้องละเอียดกว่านี้อีกพอสมควรเลย ตอนแรกก็จะถามอาจารย์ต่อแหละค่ะ เรื่องของเขากำหนดค่าเข้าของคนไทย ห้าพัน บาท ดูแล้วเหมาะสมหรือเปล่า อันนี้ตอนนี้คงไม่ได้พูดแล้วค่ะ เพราะว่าอาจารย์เหมือนย้อนกลับไปให้เราดูว่าเราต้องเริ่มต้นที่บอกว่าเริ่มต้นของการที่จะให้มีเนี่ยต้องชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะ เพราะว่าประชาพิจารณ์ที่เขาทำไปความคิดเห็นเนี่ย ส่วนตัวก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าเขาไปทางช่องทางไหน ก็ถ้าทำขึ้นมาอีกก็อยากจะให้ไปในทั่วทุกภูมิภาคที่จะทำแสดงความคิดเห็น เพราะว่าประชาชนก็จะได้กว้างกว่านี้ หรือว่าเข้าไปในช่องทางโซเชียลต่างๆ หรือว่าทางทีวีอะค่ะ ทางทีวียังไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลย
ครับ
<chuckles> ตอนที่เขาทำเรื่องการแสดงความคิดเห็นกัน
ครับ
ไม่มีใครพูดในเรื่องนี้ของสื่อเลยนะคะเป็นแค่ประเดี๋ยวประด๋าวแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ครับก็ผมเติมอีกประเด็นหนึ่งนะคือประเด็นห้าพัน
ค่ะ
บาทก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือในงานวิจัยที่ทางสภาทำเนี่ยก็มีการชี้ประเทศหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แถบแอฟริกา
อืม
บอกว่าประเทศนั้นเนี่ยมีผลกระทบในเชิงลบสูงเพราะว่าประชาชนคนในประเทศนั้นเข้าไปในสัดส่วนที่สูงมาก
อ๋อ ค่ะ
คือประเทศที่ Entertainment Complex เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยและเป็นประโยชน์เนี่ยจะเป็นการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวคือชาวต่างชาติต้องเข้ามาเยอะ
อือฮึ
ในคาสิโน
ค่ะ
คือใน Entertainment Complex ไม่เป็นไรแต่ในส่วนของคาสิโนเนี่ยต่างชาติต้องเข้ามาเยอะ
อือฮึ
แต่ถ้าคนในชาติเนี่ยเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลกระทบทางสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าไปจี้และศึกษาให้หนักคราวนี้กลับมาเรื่อง
ค่ะ
ห้าพัน บาทคุณยาตาวินินไม่ถามผมก็จะต้องตอบนะครับ
<chuckles> ค่ะ
คือจุดแรกเนี่ยต้องมองก่อนว่าสิ่งหนึ่งที่เราตีความคือทำไมต้องมีคาสิโนล่ะ
อืม
ก็บอกว่าอ๋อไม่งั้นการพนันมันจะดาษดื่นเนาะ
ค่ะ
คือขนาดตอนนี้เราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับขนาดไม่มีคาสิโนอะไรนะการพนันมีกฎหมายเต็มไปหมดละ
เต็มเลยค่ะ <chuckles>
นะอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็พนันออนไลน์
ค่ะ
และโฆษณาโจ๋งครึ่มด้วย
อืม
มีวิธีจูงใจมากมายแต่เดียวกันเองการพนันเป็นบ่อนต่างๆก็เต็มไปหมดแหละเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นนะครับว่าระบบการจัดการเนี่ยจึงมีแนวคิดว่าเอ๊ะเราก็จัดการให้มันอยู่ถูกกฎหมายสิแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็จะได้เก็บภาษีได้เพราะคนมันเล่นมันก็เล่นอยู่แล้วแหละ
อืม ค่ะ
ทำไมไม่ให้มันเล่นถูกต้องตามกฎหมายจะได้ control ได้เหมือนสสสอ่ะก็คือเหล้ามันต้องกินกันอยู่แล้วบุหรี่มันต้องสูบอยู่แล้วแต่เราจะได้เอาเงินบางส่วนเนี่ยกลับมารณรงค์ว่าสูบบุหรี่เป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ อืม
ดื่มเหล้าเนี่ยทำให้เสียชีวิต
ค่ะ
ให้เหล้าเท่ากับแช่งประมาณนี้
อือฮึ
อันนี้มันก็เป็นกรอบแนวคิดนะครับซึ่งได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่อีกเรื่องนึง
อือฮึ
อีกเรื่องนึงเราต้องมาทะลุปัญหาก่อน
ค่ะ
คือ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าการพนันเนี่ยในรูปแบบคาสิโนเนี่ยคนไทยเนี่ยจะเล่นสองแบบ คือหนึ่งเล่นปกติอ่ะคนทั่วไปเล่นเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับคนที่มีรายได้สูงกลางต่ำเนี่ยเล่นหมดเลย
อืม อืม ค่ะใช่
ผมได้เคยมีโอกาสเดินทางข้ามฝั่งไปเนาะอย่างสปป.ลาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินทางไปแล้วก็เราก็ไปดูศึกษาดูงานเชียงของแล้วก็วิ่งเข้าไปที่สิบสองปันนาอะไรพวกนี้นะอยู่นานเนี่ยเราก็จะเจอสถานที่ที่อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นว่าไปเชียงรายเนี่ยฝั่งตรงข้ามแล้วก็เจอคาสิโนใหญ่เลยฝั่งสปป.ลาวคนไทยใช้เงินบาทเล่นทั้งนั้นนะ
อืม ค่ะ
แต่งตัวธรรมดาเลยนะครับใส่ผ้าถุงบ้างนุ่งกางเกงยีนบ้างสิ่งเหล่านี้ถ้าการกำหนด ห้าพัน บาทเนี่ยคนเหล่านี้ไม่เล่นอยู่แล้วครับในคาสิโนใน
อืม
Entertainment Complex เขาเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้อาจจะเล่นในพื้นที่ที่เขาเล่นได้ดังนั้นการแก้ไขปัญหาการพนันเนี่ยมันไม่ครอบคลุมอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่เป็นการสกัดกั้นไม่ให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับหรือคนทั่วไปเนี่ยเข้าไปเล่นในผิดกฎหมายสกัดบางส่วนโดยเฉพาะยิ่งคนที่บินไปเล่นที่มาเก๊าที่ลาสเวกัส
ค่ะ
นั่งเครื่องบินไป
อืม
Business Class First Class หอบเงินไปร้อยล้านบาทไปเล่นดังนั้นกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มที่ในกฎหมายเนี่ยจึงบอกว่ากลุ่มที่เสียเงิน ห้าพัน เพราะประหยัดค่าเครื่องบินไง
อืม
ถูกไหมฮะถ้าบางทีบินไปเนี่ยโอ้โหมันใช้เป็นหลายเป็นหมื่นน่ะนะครับแต่ประหยัดค่าเครื่องบินนะแล้วคุณก็ไปเล่นนะเมื่อไหร่ก็ได้กลุ่มนี้จะได้ไม่เอาเงินตราของเราเนี่ยออกไปต่างประเทศซึ่งไม่เคยมีงานวิจัยศึกษาออกมาเกี่ยวเรื่องการพนันเท่าไหร่นะมีน้อยมากแต่น่าจะสันนิษฐานได้ว่าคนไทยเนี่ยน่าจะหอบเงินไปเล่นการพนันต่างประเทศเนี่ยเป็นหมื่นล้านขึ้นไปจนถึงแสนล้านนะเราไม่รู้สถิติ
ค่ะ อืม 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 อืมใช่ๆ
เพราะมันการได้ส่วนเดียวครับเพราะสังเกตเห็นว่าเราคุยกันในรายการใน เอ็น สาม เอ็น สาม คือการผลพลอยได้ก็คือการสกัดกั้นคนไม่ให้ไปเล่นหวยใต้ดิน
ค่ะ
แต่มันได้ส่วนเดียวเพราะ เอ็น สาม ไม่สามารถแข่งกับหวยใต้ดินได้เพราะว่ามันเป็นสลากกินแบ่งแต่หวยใต้ดินเป็นสลากกินรวบ
อืม อืม
เขาสามารถใช้เทคนิคต่างๆในการจูงใจได้ง่าย
อาค่ะ
เขาจะเปิดรับแทงด้วยอัตราสูงต่างๆได้หมดเพราะเขาเป็นการกินรวบ
อืม
เจ้ามือกินรวบและก็เขาก็มีเทคนิคแต่ว่าความเป็นรัฐบางทีเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ว่าลดปัญหาได้
อืม ค่ะ
บางส่วนอย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ็น สาม ที่เราคุยในรายการหลายครั้งเนี่ยเราสังเกตว่าผลพลอยได้ส่วนหนึ่งเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งใจจะออก เอ็น สาม มาเพื่อลดราคาสลากใบลงที่ขายเกินราคา
ค่ะ
นั่นนั่นคือวัตถุประสงค์หลักแต่ผลพลอยได้เนี่ยเราก็คิดว่าคนที่คิดว่าการเล่นหวยใต้ดินคือผิดกฎหมายเนี่ยเขาจะมาเล่นถูกกฎหมายโดยใช้ เอ็น สาม
อืม
ดังนั้น เอ็น สาม ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาหวยใต้ดิน
อืม ค่ะ
แต่ผลพลอยได้คือให้คนบางส่วนจากหวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน
อืม
ซึ่งหลักการของทางสำนักงานสลากกินแบ่งทำตามกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้กลไกทางธุรกิจได้ง่ายแต่ว่าถ้าเจ้ามือหวยใต้ดินปั๊บเขาบอกเขาเป็นคนกินรวบเนี่ยเขาอาจจะอั้นเลขอั้นราคาแต่จะจูงใจถ้าเจอคู่แข่งเขาก็ให้อัตราการต่อรองอะไรที่สูงกว่า
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดแบบนี้เนี่ยผมกำลังพูดแค่ว่า รัฐแข่งกับธุรกิจเนี่ยมันไม่สร้างสำเร็จอยู่แล้ว และก็การดำเนินนโยบายไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อืม
เช่น Entertainment Complex ถ้ามีคาสิโนอยู่นั้น การกำหนดราคาไว้ที่ ห้าพัน บาท มันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จะแก้ไขปัญหาคนที่พร้อมจ่ายเงินและบินไปเล่นต่างประเทศ และเล่นสูงๆเนี่ย อันนี้แก้ได้
อืม
แต่ถ้าประชาชนทั่วไปที่บางทีเขาเข้าไปในในบ่อนต่างๆเนี่ย อันนี้แก้ได้ลำบาก เพราะมันเสียเงิน ห้าพัน ค่าตั้งต้นแต่เราดูสิครับ
ค่ะ
ถ้าเก็บร้อยหนึ่งเนี่ย โอ้โห คนไทยเล่นเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ไอ้เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาทางสังคม
<chuckles>
เหมือนกับที่งานศึกษาวิจัยของบางประเทศที่บอกว่า ถ้าคนในชาตินั้นเล่นเยอะ เข้าไปในคาสิโนเยอะ ผลกระทบในเชิงลบ งั้นเรื่องแบบนี้มันจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนในการมอง
อืม
ในการที่ต้องกำหนดราคาค่าธรรมเนียมในการเข้าอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ก็เข้าใจแล้ว เพราะว่ายังสงสัยว่า โอ้โฮ ห้าพัน บาทนี่ คนที่เล่นต้องเป็นคนมีสตางค์ในระดับหนึ่งน่ะค่ะ ค่าเข้า ห้าพัน บาท เพราะว่า คนทั่วไปก็คงจะไม่เข้าไปเล่นด้วยเงิน ห้าพัน บาทแน่ ๆ อะนะคะ แต่ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอดูอีกหลายปีใช่ไหมคะอาจารย์ กว่าที่จะสำเร็จแบบจนสามารถเปิดได้เนี่ยค่ะอาจารย์
ก็เราต้องบอกกันครับว่าตอนนี้ครม.จะเอาอย่างไรก็คือถ้าครม.เนี่ยยึดตามคำสัมภาษณ์แรกก็คือส่งสภาเลย
อืม
มันก็เร็วฮะ
อือฮึ อื้อฮือ
แต่ว่าถ้าสมมติครม.จะให้กฤษฎีกากลับไปปรับปรุงโครงสร้าง อันนี้ก็อาจจะปรับปรุงร่างกฎหมาย ก็อาจจะใช้เวลาเดือนสองเดือนเข้าใหม่ก็จบ หรือครม.จะใช้แนวทางในการว่าอ๋อไปรับฟังความเห็นเพิ่มเติมสิอันนี้ใช้เวลานานขึ้นแต่ถ้าสุดพอสภาผ่านก็จะต้องมีการร่างกฎหมายลูก
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ต้องมีการเปิดนะครับ เปิดในเรื่องของการประมูลในเรื่องของการที่จะเข้ามานะฮะสมัครในการที่จะทำ
ค่ะ
Entertainment Complex ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยการก่อสร้างเบ็ดเสร็จเนี่ยโอ้เอางี้ดีกว่าเราผมก็จำไม่ได้นะอาคารรัฐสภาใช้เวลานานไหมครับในการก่อสร้างและตกแต่งนะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง แบบ ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
เลย <chuckles>
คือสำหรับผม Entertainment Complex เนี่ยมันก็น้องๆสภาประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะจะต้องมีแบบค่อนข้างสูงเนาะ
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งเราเห็นอ่าเรียกว่า shopping center ของเราที่ใหญ่ๆอ่ะมันก็ต้องก่อสร้างเป็น
อือฮึ
ห้าปีหรือปีกว่าประมาณนั้นแหละฮะเพราะนั้นก็อย่างที่บอกคือสามปีเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาประเมินกันคร่าวๆว่าหลังจากกฎหมายผ่านสภาก็น่าใช้เวลา
อือฮึ
สองสาม ปีแล้วครับ
อื้อฮือ ค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าทันเกษียณใช่ไหม ดิฉันเกษียณจะได้เล่นหรือเปล่า <chuckles>
ก็ยังไม่เกษียณสองสามปีมั้งฟังจากน้ำเสียงไม่น่าจะเกษียณที่สองสามปีนะน่าจะมีเวลานานพอสมควรเลยแหละครับ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ คือใจหนึ่งเราก็อยากเห็นอะค่ะ เพราะว่าเราไปที่อื่นมาแล้วเราก็มองว่าบางทีเราก็ มัน มัน มันอย่างที่บอกคือคาสิโนมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะค่ะอาจารย์ขา แต่ว่าในส่วนอื่นที่มันพัฒนาเราก็อยากจะเห็นแบบนั้น
ครับ
แล้วก็ในที่เราไปเนี่ยเขาก็จะมีที่ตั้งของ อา ร้านอาหาร หรือว่า
ใช่ใช่
ชอปปิงต่าง ๆ พวก อ่า เราก็จะไป
ใช่ฮะ
อ่า จะเป็นแบบนั้นน่ะค่ะ ก็มีอะไรให้
ฮะ
ให้ ให้ดูเยอะด้วย ก็ชอบ ผู้หญิงอะค่ะ ก็เรื่องเดินแบบนี้ก็ชอบอยู่แล้ว
ครับช้อปปิ้ง
ใช่
สินค้าแบรนด์เนมจะมาตามคือคือผมเวลาใครคุยผมจะถามว่าคือเคยรู้จักคนหรือตัวเราเองเนี่ยเคยไปที่มาเก๊าหรือลาสเวกัสไหม
อะฮะ
และคำถามคือเราไปทำอะไร
อะฮะ
ซึ่งบางคนบอกไปดูโชว์
อะฮะใช่ๆ
บางคนไปกินอาหาร บางคนไปชมแสงไฟบางคนไปชมโชว์ข้างนอกที่ไม่เสียตังค์
ใช่ อืม
บางคนก็ไปดูบรรยากาศถามว่าแล้วเข้าไปในคาสิโนวะไม่
ค่ะ อืม
บางคนบอกสล็อตเฉยๆ
อา ใช่ ๆก็ประมาณนั้น
นะสล็อตไปจีน
ค่ะ
อ่ะเพื่อความสนุกสนานและใช้เงินไม่เยอะคือมันเป็นแบบเนี้ยในในเรื่องของการที่เราจะสังเกตว่า entertainment complex และการมีคาสิโนด้วยเนี่ยมันไม่หมายความว่าทุกคนต้องเข้าคาสิโนอย่างที่เมื่อกี้คุณยาตาวินีก็พูดว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เพราะฉะนั้นมันมันจะเป็นภาพที่มันได้ทั้งบวกทั้งลบในการมองจะบอกบวกเอ๊ะแต่เขาไม่เข้าไปเล่นนี่
ค่ะ อือฮึ
นะมองในแง่ลบคือมันจูงใจเข้าไปเล่นเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเรื่องนี้มันต้องทำความเข้าใจกับสังคมฮะ
อืม อืม
ถ้าสังคมกัดกระดุมเม็ดแรกเข้าใจเหมือนกันที่ถูกต้องเนี่ยเราจะได้เข้าใจและเป็นประโยชน์ต่อประเทศที่สุดประมาณนี้แหละ
อืม ค่ะ อา ค่ะ อาจารย์คะ ทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ที่จะไม่มีวันหยุดในเดือนมกราคมอีกเลย นอกจากช่วงตรุษจีนเขาหยุดกันเองอะนะคะ สัปดาห์นี้การจับจ่ายลงทุน
ครับ
การจะลงทุนอะไรใช้สอยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลอตเตอรี่ออกวันที่เท่าไรนะคะ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้
สิบเจ็ดฮะสิบเจ็ดเพราะว่าวันที่สิบหกเนี่ยเป็นวันครู
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับอย่างวันเราออกอากาศวันอังคารเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอังคารที่สิบสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันครูปกติเนี่ยสำนักงานสลากจะออกลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะออกรางวัลเนี่ยวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันไหนตรงวันพระเราจะเลื่อนพระใหญ่นะ
อ๋อ เหรอคะ?
เช่นวันสำคัญวิสาขะพวกนี้เราเลื่อนฮะเพราะว่าเราก็ต้องจัดลงไว้ก่อน
อ๋อ ไม่ค่อยจำเลยค่ะ
นะครับ
อาจารย์บอก
นะแล้ววันครูเนี่ย
<chuckles>
คือถ้าวันครูมาออกรางวัลมันก็ไม่งามนะเราก็เลื่อนไปวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยปีใหม่เราออกวันที่สามสิบแต่เราเห็นว่าโอ้คนขายเนี่ยจะขายได้น้อยเนาะเพราะว่าสามสิบธันวาเองนะทำไมเขาไม่ขายในช่วงปีใหม่ไหว้พระเราก็เลยออกรางวัลที่สอง
ใช่ๆ ๆ อ๋อใช่ อืม
มันก็เลยทำให้ยอดขายลอตเตอรี่เนี่ยมันกระเตื้องขึ้นเยอะมากในปีใหม่ที่ผ่านมาปีหกแปดเพราะเราไปออกวันที่สอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเราออกหนึ่งกับสิบหกเพราะฉะนั้นครั้งนี้ออกวันที่สิบเจ็ดครับครับ
อืม ค่ะ ในสุดสัปดาห์นี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการลงทุนใช่ไหมคะ ซื้อทองซื้อหุ้นก็ได้ปกติ
เอาการลงทุนน่าห่วงไปหมดแล้วครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาอยู่ดีไฟไหม้ป่าเฉยเลยไฟไหม้แอล
<chuckles> อาใช่แอล
เอ อ่ะ
เอ ใช่ค่ะ
นะตลาดหุ้นสหรัฐก็ตกถูกไหมครับ
ค่ะ ญี่ปุ่นก็แผ่นดินไหว
เอาอยู่ดีเนี่ยสหรัฐ sanction รัสเซียเนี่ยโอ้โหน้ำมันแบบพุ่งเอาพุ่งเอานะฮะ
ค่ะ
คือคือความผันผวนเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายและสัปดาห์หน้าก็ประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็รับตำแหน่งเนอะ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่รู้จะมีข่าวบวกข่าวลบอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนเนี่ยปีนี้มันง่ายง่ายมากที่มีความผันผวนนะแต่ถ้าถามผมเนี่ยถ้าอารมณ์นิ่งๆใจนิ่งๆช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ
อืม อืม
ก็ถือได้ลงทุนได้ซื้อได้ถ้าเห็นว่าราคาเหมาะสมถูกพอนะฮะหรือว่าถ้ายังเห็นว่าอนาคตยังมีความเสี่ยงก็รอดูสถานการณ์ไว้เลนซีครับ
ค่ะ อืม ถ้าจะซื้ออะไรก็ต้องทำใจไว้ด้วย <chuckles>
อ่าใช่ใช่
ค่ะ วันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัยนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ